ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก 13 พฤศจิกายน 257 ลุ้นศาลรัฐธรรมนูญรับหรือไม่รับยุบคดีพรรคเพื่อไทยนะครับ คดีที่นายธีรยุทธสุวรรณเกตทนายความอิสระได้ยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญให้วินิจฉัยสั่งการให้นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีผู้ต้องหาผู้ถูกร้องที่ 1 และพรรคเพื่อไทยผู้ถูกร้องที่ 2 เลิกการกระทำที่เป็นการใช้สิทธิและเสรีภาพอันนำไปสู่การล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ตามรัฐธรรมนูญ 2560 มาตรา 49 นั้น 13 พฤศจิกายนลุ้นว่าศาลจะรับหรือไม่รับคาดว่าในวันพุธที่ 13 พฤศจิกายน 2567 นี้ศาลรัฐธรรมนูญจะพิจารณาความคืบหน้าคดีดังกล่าว ภายหลังจากเมื่อวันที่ 22 ตุลาคม 257 ศาลรัฐธรรมนูญได้พิจารณาและมีหนังสือแจ้งอัยการสูงสุดเพื่อทราบว่าได้ดำเนินการตามคำร้องของผู้ร้องไปอย่างไรและรวบรวมพยานหลักฐานไปเพียงใดโดยได้จัดส่งต่อศาลรัฐธรรมนูญภายใน 15 วันนับตั้งแต่วันที่ได้รับหนังสือซึ่งครบกำหนดในวันที่ศาลรัฐธรรมนูญร้องขอประมาณวันที่ 7 และวันที่ 8 พฤศจิกายนนี้แล้วกรณีนี้แม้ว่านายธีรยุทธ์ในฐานะผู้ที่ร้องเนี่ยจะยังไม่ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญสั่งยุบพรรคเพื่อไทยแต่ถ้าศาลนะครับสั่งให้ผู้ถูกร้องทั้งสองเลิกการกระทำก็เป็นการใช้ ว่า เลิกการกระทำที่เป็นการใช้สิทธิและเสรีภาพอันนำไปสู่การล้มล้างการปกครองดาบสองก็จะตามมาก็คือการยื่นศาลรัฐธรรมนูญสั่งยุบพรรคเพื่อไทยและเอาผิดกับนายทักษิณชินวัตร และหากในที่สุดศาลสั่งยุบพรรคเพื่อไทยแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็จะถูกศาลตัดสิทธิ์ทางการเมืองเป็นระยะเวลา 10 ปีซึ่งจะนำไปสู่การล่มสลายของรัฐบาลแพทองธารนะครับทีมอัยการชี้คำร้องเนี่ยว่าไม่มีมูลนะครับสำหรับความเคลื่อนไหวล่าสุดกับคำร้องดังกล่าวมีรายงานว่าเมื่อวันที่ 28 ตุลาคม 2567 สำนักงานอัยการฝ่ายการสอบสวน 3 ได้มีหนังสือด่วนที่สุดถึงพรรคเพื่อไทยเชิญมาให้ถ้อยคำกรณีที่นายธีรยุทธ์ยื่นคำร้องต่ออัยการสูงสุดเพื่อส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยทั้งนี้คณะกรรมการอัยการพิจารณาแล้วมีความประสงค์นะครับทราบข้อเท็จจริงและรวบรวมพยานหลักฐานประกอบการพิจารณาของอัยการสูงสุดจึงได้เชิญไปให้ถ้อยคำ นะครับพร้อมมอบพยานหลักฐานถ้ามีนะครับต่อพนักงานอัยการในวันที่ 30 ตุลาคมเวลา 10 นาฬิกาที่สำนักงานอัยการพิเศษการสอบสวน 3 สำนักงานอัยการสูงสุดอาคารถนนบรมราชชนนีแขวงฉิมพีเขตตลิ่งชันกรุงเทพมหานครมีรายงานด้วยว่าเมื่อตอนที่สำนักงานอัยการสูงสุดได้รับคำร้องจากนายธีรยุทธ์แล้วได้ส่งเรื่องไปยังสำนักงานสอบสวนสำนักงานอัยการสูงสุดโดยมีคณะทำงานที่มีรองอัยการสูงสุดเป็นประธานคณะทำงานพิจารณาก่อนส่งให้อัยการสูงสุดพิจารณามีคำสั่งทั้งนี้คณะ ทำงานมีความเห็นว่าเรื่องนี้ไม่มีมูลให้ยุตินะครับโดยแจ้งเหตุผลว่า2ข้อแรกที่เป็นข้อพิพาท ที่มีการพาดพิงสถาบันการกระทำของผู้ถูกร้องไม่มีพฤติกรรมที่ส่งผลให้การเซาะกร่อนบ่อนทำลายพระเกียรติของสถาบันส่วนคำร้องที่3ถึงที่6เป็นเรื่องของการครอบงำพรรคการเมืองเป็นอำนาจวินิจฉัยของคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.ทางคณะทำงานจึงมีความเห็นเสนอควรยุติเรื่องไปยังอัยการสูงสุดจากนั้นอัยการสูงสุดได้พิจารณาแล้วนะครับเห็นควรสั่งสอบสวนเพิ่มเติมนะครับจากฝ่ายผู้ร้องและผู้ที่ถูกร้อง ชูศักดิ์ธีรยุทธ์แจ้งอัยการต่อมามีรายงานว่าเมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายน 2567 นายชูศักดิ์สิรินิลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นมือกฎหมายของพรรคเพื่อไทยได้เข้าให้ถ้อยคำต่อสำนักงานอัยการสำนักงานการสอบสวนเช่นเดียวกับนายธีรยุทธ์ในฐานะผู้ร้องก็ได้ให้เข้าไปให้ถ้อยคำแล้วนะครับนายชูศักดิ์ให้สัมภาษณ์เมื่อวันที่ 7 พฤศจิกายน 2567 ที่ทำเนียบรัฐบาลถึงการเข้าชี้แจงต่ออัยการว่าอัยการสูงสุดได้สอบเพิ่มทั้งฝ่ายทั้งผู้ร้องและผู้ถูกร้องเพราะนะครับเดิมทางคณะทำงานสอบสวนเรียบร้อยแล้วแต่ท้ายที่สุดอัยการชุดให้การเพิ่มเพื่อให้รายละเอียดและรอบคอบจึงเป็นที่มาว่าพรรคเพื่อไทยเข้าไปให้ข้อเท็จจริงว่าอย่างไรอันนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับที่เกิดขึ้นก็ต้องรอดูนะครับว่าศาลจะรับคำร้องหรือเปล่าครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าอยากอัปเดตฟังครับ